แต่ต่อไปครับ ปรับท่านั่งให้เรียบร้อยครับ พร้อมหายใจเข้าให้ลึกครับ รัตนาองค์พระมาไว้กึ่งกลางกายยกจิตขึ้นไว้กึ่งกลางระหว่างคิ้วมีสติรู้กำหนดคำภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆครับ ใจรู้อยู่กับคำภาวนากึ่ง อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างคิ้วทั้งสองด้านเอาสติแตะ เอาใจรู้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆครับสติกับใจมันอยู่ด้วยกัน พร้อมกัน แล้วเราลึกรู้คำว่าพุทโธคำว่าธัมโมคำว่าสังโฆนะครับ ที่กล่าวมาบ่อยๆประจำและทุกวัน ก็คือคำว่าสติ คือสติคำเดียวเนี่ย ง่ายๆสั้นๆสอตอสระอิสติ มีสติอย่างเดียวอย่างอื่นมันครบหมดนะครับ มันมาครบหมด พอมันมีสติมันก็แยกเรียกแยกดีแยกชั่วได้ แต่ถ้าเห็นดี แยกดีได้แล้วเนี่ยแล้วทำ แล้วก็ละ ความชั่วต่างๆ มันก็จะเป็นกุศลกับตนเอง มันก็จะเป็นคุณงามความดีของตนเองที่จะ ประพฤติและปฏิบัติเกิดขึ้น แต่ถ้าแยกดีแยกชั่วได้แล้วเนี่ย ก็ยังเลือกที่จะประพฤติชั่วเนี่ย มันก็ต้องมานั่งดูแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ประพฤติชั่วนี่มันคืออะไรเพราะอะไร มันต้องมีเหตุครับ คือประพฤติชั่วไปแล้วโดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ จะทำดียังรู้ตัวทำชั่วก็ต้องรู้ตัว เพราะเวลามันจะทำเนี่ยมันจะคำนวณคำนึง ถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไปให้อยู่กับความเป็นจริงของปัจจุบันว่าเราในสถานะ แบบไหนที่จะ ประพฤติตัวอย่างไรมีสติอยู่กับอะไร เป็นสาระสำคัญ เมื่อเรามองคนที่สูงกว่าเนี่ย ถ้าตนเองมีความคิดที่ดีนี่มีสติระลึกรู้อยู่กับสิ่งที่ดีเราก็จะดูแบบอย่าง เราก็จะดูเป็นตัวอย่างที่จะ ฝึกฝน พยายามเรียนรู้ให้ มีการพัฒนาให้มันก้าวหน้าและสูงตามขึ้นไป แต่ถ้ามันคิดชั่วเนี่ย ตัวสติมันไม่มีกำลังเนี่ย มันก็จะอิจฉาริษยา สารพัดที่จะเพิ่มเติม มันสูงขึ้นได้ประสบความสำเร็จได้เพราะมันประจบประแจงหรือว่าเพราะมันใช้ปัจจัยในการที่จะซื้อหา หรือ อาจจะแย่งคนอื่นมาหรืออาจจะใช้วิธีสกปรกอะไรก็ตามแต่ อันนี้เขาเรียกอิจฉาริษยาละ โดย ไม่ได้มองถึงเนื้อแท้สาระแท้ถามว่ามีไหมครับประเภทที่ เป็นแบบนี้มีครับไม่ใช่ไม่มี แต่อันนั้นมันก็เรื่องของเขา แต่เรื่องของเราเนี่ยก็คือการที่เรา จะต้องแยกให้ได้ฝึกให้ได้ ให้มีความดีให้มีความรู้สึกดีในความคิดในการที่จะคิดและสามัญสำนึกของเราในการที่จะประพฤติในการที่จะปฏิบัติ ในการที่จะปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติภาวนาเนี่ยคือการคิดดี พอเรามองเห็นสิ่งที่ดีเราก็ควรทำโดยประกอบไปด้วยเมตตา ด้วยพรหมวิหารสี่เนี่ย พอเมตตาแล้วเกิดความเมตตาสงสารหรือเกิดความกรุณาหยิบยื่นมอบให้เนี่ยหรือยินดีกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย หรือถ้าไม่ได้รู้จักอะไรเลยก็แค่ยินดีแล้วก็วางเฉยไป นะครับ แต่ถ้ามันประพฤติชั่วนี่ ใจมันชั่วนี่ มันก็อย่างที่กล่าวมาในเมื่อตะกี้เนี่ยครับ มันสารพัดที่มันจะ ยก คำพูดหรือว่าอ้างอิงพาดพิงไปในทางที่เลวร้าย เพราะจิตใจตนเองทรามอยู่แล้ว ตัวเองเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วเป็นคนที่มักง่ายอยู่แล้วมันก็จะเอาความรู้สึกสันดานนิสัยจริตของตนเองมาเป็นตัว วิเคราะห์พิจารณาตัดสินผู้อื่น การที่เราจะพิจารณาหรือตัดสินผู้อื่นหรือเราจะแยกแยะดีหรือชั่วได้นั่นหมายถึงตัวสติตัวรู้ของเรามันต้องแข็งแรง และความแข็งแรงของสติและตัวรู้ของเราจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีการตั้งสติตั้งสมาธิให้รู้อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด เช่นที่เรากำลังภาวนาอยู่เป็นต้นคือพุทโธธัมโมสังโฆ อย่างโลกปัจจุบันก็เรียกคิดบวก พอคิดบวกมันก็จะอภัยแต่ผู้อื่น คนเราเกิดมาทุกคนไม่มีใครจะคิดชั่วหรอกครับ ไม่มีใครอยากจะชั่วไม่มีใครอยากจะเลวไม่มีใครอยากจะอยู่ในที่มืด ทุกคนอยากอยู่ในที่สว่าง ทุกคนอยากที่ จะทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งสิ้น แต่ความอดกลั้นอดทนหรือว่า ความเพียร ของตัวเองมันไม่พอ และตัวที่สำคัญคือตัวตัณหาในความคิดหรือว่ากิเลสในความคิดเนี่ย ตัวโมหะในความคิดที่มัน เหลวไหลเนี่ย มันก็จะไม่ละอายต่อสิ่งที่จะทำ ไม่มีความละอายไม่มีความ คิดที่จะ อดทนต่อการทำความดีเนี่ยการทำความดีเหมือนการขึ้นสู่ยอดเขาเนี่ย ส่วนการประพฤติชั่วทำชั่วนี่มันก็เหมือนอยู่ตีนเขาหรือว่ามุดดินลงไปอีกเนี่ย มันชอบมุดเข้าไปอยู่ในที่มืด มันก็มีแต่บั่นทอนทำร้ายตนเองอยู่เสมอแต่คนที่ทำหรือคิดชั่วเนี่ย มันไม่รู้สึกหรอกครับมันถือกับเป็นความสำเร็จ ถือเป็นการ บอก คนประเภทเดียวกันถึงความเก่งกล้าสามารถ แต่สุดท้ายคนเหล่านี้ไม่มีใครหนีพ้นกรรมครับ ไม่ติดคุกก็ตาย ไม่โดนรุมกระทืบ ก็โดนตำรวจจับ นะครับ แต่พอท่านคิดดีนี่คิดดีทำแต่ความดีเนี่ย มันมีแต่คนสรรเสริญมีคนเป็นเกาะคอยดูแลคอยห่วงใยคอยเป็นหูเป็นตา คอยให้ความช่วยเหลือ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ในการที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้เนี่ยหรือมีสิ่งเหล่านี้ขึ้น ในจิตใจของตนเองทั้งโดยเฉพาะจิตใต้สำนึกเนี่ย ก็คือการต้องฝึกครับ คือถามว่าพื้นฐานเดิมมีกันไหมมีครับแต่มันไม่แข็งแรงพอ เวลามันจะใช้งานได้นี่ มันต้องมีประโยชน์เกิดขึ้น คำว่ามีประโยชน์คือต้องมีสิ่งตอบแทน แต่ถ้ามันฝึกแล้วเนี่ยมันเกิดความแข็งแรงทั้งจิตใจทั้งสติปัญญาเนี่ย ถึงไม่มีสิ่งตอบแทน ก็ขอเพียงแต่ได้สงเคราะห์ช่วยเหลือสิ่งฝ่ายตรงข้ามที่เกิดความทุกข์หรือเกิดผิดพลาดหรืออะไรก็ตาม ตนเองก็จะให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือผู้ให้เกิดสติผู้ให้เกิดการสามัญสำนึกในการที่จะปรับและเปลี่ยน ให้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ย นั่นก็เรียกเมตตาและกรุณายินดีที่เขาจะเปลี่ยน นั้นหูมีไว้ฟังตามีไว้ดูความคิดเมื่อรับรู้ มันก็มีความคิดที่จะพิจารณา น้ำหนักในการที่จะคิดในการที่จะพิจารณาในฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดให้มัน เปรียบเทียบ เวลามันอยู่กับด้านมืดนี่มันก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลาหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา จะทำอะไรก็มีความกังวล กังวลสารพัดแต่พอทำความดีเนี่ย อยู่ความที่มันสว่างเนี่ยจะทำอะไรก็บางครั้ง หรือทุกครั้ง มันก็จะมีแต่ความสบายใจเกิดขึ้น นั้นสาเหตุที่จะทำให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้นเนี่ย เหล่านี้คือพื้นฐานที่กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ให้เกิดสามัญสำนึกที่ดีเกิดใจที่หนักแน่นและมั่นคงเนี่ย มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เป็นสรณะในการ พึ่งพิง ต่อใจเราเนี่ย คือถ้าใจเรามันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยมันก็จะล่องลอยสารพัดสารตะ คิดไปเรื่อยเฉอยปล่อยจิตปล่อยใจให้มัน เหลวไหลแล้วก็ ล่องลอย หาจุดหมายหรือหาแก่นสาร อะไรไม่ได้เลย มันสามารถสำนึกหรือจิตสำนึกของความ ของคำว่าดีเนี่ย มันทำได้ไม่ยากหรอกครับ สามัญสำนึกของคำว่าชั่วมันก็ทำได้ไม่ยาก ถ้าจะทำ แต่พอคำนึงถึงทุกข์กับสุขที่มันจะเกิดขึ้นจากผลทั้งสองประการที่คิดจะทำเนี่ย มันจะสามารถยืนยันให้เราเลือกที่จะทำ ในเหตุใดเหตุหนึ่งได้อย่างแน่นอน อันการที่จะทำอะไรก็ตามแต่หรือว่าจะ ลงมือประพฤติอะไรก็ตามแต่ถ้าเราคำนึงถึงผลที่จะตามมาเหมือน เวลาทาน อาหารก็ดีทานน้ำหวานก็ดี อะไรก็ตามแต่ สนุกสนานกับการทานในปัจจุบันแต่ไม่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น หรือว่าโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เหมือนอย่างที่ผมได้เอามา จากข่าวที่ ผู้หญิงคนหนึ่งตลอดชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยดื่มน้ำเปล่าเลย หรือน้ำอะไรก็ได้ที่มีน้ำตาล แต่น้ำเปล่าๆน้ำจืดๆไม่เอาเลย พอที่สุดแล้วก็คือเกือบเอาชีวิตไม่รอด เมื่อเลือดมันเหนียวเลยข้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งคือเรียกร่างกายมันเกินกว่าที่จะรับได้หรือ เกินกว่าที่จะมีภูมิต้านทานได้แล้วเนี่ย มันก็มีผลทำให้เกิดขึ้นทันทียังดีว่าสามารถช่วยได้ทัน แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเจอรายนี้เป็นรายแรกหรือว่าเจอในข่าวนี้ผมได้เคยเจอตั้งแต่สมัยก่อนผมทำงานอยู่ยังไม่ได้มาบวชเนี่ย มันก็มีมาเห็น คนที่รู้จักหลายๆคนที่ ไม่ดื่มน้ำเปล่าเลยดื่มแต่โค้กดื่มแต่เป๊ปซี่อะไรต่างๆพวกนี้ นั้นผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่า ความเลวร้ายที่มันจะเกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายเนี่ย เราก็ต้องคำนึง นั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราใช้ปัญญาเราพิจารณาใช้สติเรายั้งคิดนี่ มันก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง หรือว่า ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขได้ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ยากหรอกครับ การภาวนาก็ไม่ได้ยากการเจริญสติมันก็ไม่ได้ยากมันอยู่ที่ว่าเรามีความเพียรเท่าไหร่ แต่ผมก็บอกอยู่เสมอหลังๆนี้ก็ได้บอกอยู่ตลอดว่า ผมไม่ได้หวังว่า ทุกท่านเจริญสติแล้วจะมีความก้าวหน้าไปจนถึงเข้าขั้น ลึกซึ้งละเอียดอ่อนเราขอให้เรามีสติก่อน ขอให้เรามีตัว ยั้งคิด ด้วยสติที่มันแข็งแรงขึ้นมาก่อนให้มีสมาธิ พอสมาธิมันเกิดแล้วเนี่ยตัวสติมันก็จะหนักแน่นขึ้น แต่สามารถนำมาใช้ได้จริง แต่ถ้าสมาธิมันยังไม่มีเนี่ยมันยังรวบรวมให้เป็นสมาธิเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่ได้ ตัวรู้มันก็จะอ่อนแอและอ่อนแรงไปตาม เหตุปัจจัยที่เรา ไม่มีสมาธิ มันเหมือนสายตาครับมันไม่อยู่นิ่งล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกมองซ้ายมองขวาอะไรผ่านก็จะมองไม่เพ่งอยู่กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง คือไม่เพ่งไม่มองให้รู้จริง เพ่งผ่านไป ผ่านไปเฉยๆเหมือนวูบวาบอะไรประมาณนั้น นั้นสิ่งเหล่านี้รายละเอียดเหล่านี้ อย่ามองข้ามครับ เราจะเอาแต่การภาวนาอย่างเดียวแล้วไม่ใช้ เหตุการณ์การใช้ชีวิตของแต่ละวันมาเป็นโจทย์ในการที่จะทดสอบทดลองหรือว่าพิจารณาเนี่ย บางทีบางครั้งมันก็เหมือนสักแต่ทำอย่างเดียว พอสักแต่ทำมันก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่มันต้องใช้เวลานาน ขาดไหวพริบขาดปฏิภาณในการที่จะตรองในการที่จะคิดในการที่จะพิจารณา กับอุปสรรคปัญหาที่เจอหรือว่าการใช้ชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละองค์เนี่ย มันเป็นข้อสอบที่เราต้องเจอทุกวัน วันนี้เจอร้อนพรุ่งนี้เจอหนาวเช้าเจอร้อนเที่ยงเจอหนาวเจอลมเจอฝุ่นมันสารพัดเจอคนแบบนั้นเจออารมณ์แบบนี้กระทบ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแม้แต่ตัวเราใจเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามเหมือนกับ จิ้งจกที่มันเปลี่ยนตามสภาวะรอบข้างที่มันอยู่เหมือนสภาพแวดล้อมที่มันผนังที่มันเกาะหรือเพดานที่มันเกาะอยู่ พอมันเป็นสีมืดๆมันก็ทำตัวให้มันทึบๆพอมีสีที่มันสว่างๆหรืออยู่ตรงไฟมันก็จะทำตัวให้มันขาวๆคือพยายามกลืนไปกับสภาพแวดล้อม สุดท้ายแล้วมันก็ ไม่ได้ปัญญาไม่ได้ตัวรู้ มันได้แต่เลียนแบบ แต่ไม่เคยเกิดออกมาจากสติปัญญาเกิดมาจากใจของตนเองสามัญสำนึกที่มันเกิดจากการฝึกฝนการเรียนรู้ให้มันเกิดความแข็งแรงจริงๆลบกับใครก็ได้ครับ แต่ท่านไม่คิดลบกับใจตนเองที่มันคล้องข้องอยู่กับตัณหาหรือว่ากิเลสเนี่ยท่านก็แพ้ตลอดนะครับ รบภายนอกรบกี่ครั้งจะแพ้ชนะมันก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้ารบภายในแพ้แล้วแพ้ราบคาบแล้วก็เสียผู้เสียคน เอาตัวรู้รบกับใจเอาตัวใจรบกับตัวรู้ โดยมีสติเป็นกรรมการเนี่ยคอยแยกแยะแบ่งแยก รู้แล้วใจมันจะขยับเขยื้อน ด้วยสติด้วยสามัญสำนึกหรือด้วยปัญญาของตนเอง นั้นสิ่งเหล่านี้มันมีกันทุกท่านครับ มีกันทุกคนมีกันทุกองค์ แต่เพียงแต่ต้องฝึกต้องเรียนรู้ขั้นตอนที่จะเดินไปสู่ความแข็งแรงในการภาวนาให้มันมีสติที่ หนักแน่นและมั่นคง นั้นอานิสงส์กุศลที่ เราพยายามบังคับใจ เราให้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงความเคารพความ ศรัทธาในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาในความดี เชื่อว่าทำดีมันต้องได้ดี นะครับ พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆนี่คือคุณงามความดีสามประการ เป็นที่พึ่ง เราได้ตั้งแต่เกิดยันวันที่เราจะจากโลกใบนี้ไปเนี่ย นั้นตลอดเส้นทางที่จะเดินมันต้องมีสติที่จะไม่ผิดพลาด หรือถ้าจะผิดพลาดก็เพราะ ความแข็งแรงของใจของสติเราไม่พอ และก็ให้เรารู้และเพิ่มความเพียรและความอดทนในการที่จะภาวนา มันก็จะมีความแข็งแรงขึ้นเป็นลำดับลำดับไป นะครับ นั้นบทเรียนแต่ละวันข้อสอบแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราใช้ความมักง่ายหรือว่าใช้ตัวอารมณ์เราเป็นตัว เป็นลูกศรเป็นแผนที่ในการที่จะชี้นำมันก็เท่ากับเดินไปสู่ความประมาทที่มันพร้อมที่จะเสียหายได้ และเกิดเวทนาขึ้นโดยตลอด แต่ถ้าเรามีสติเนี่ยการเดินไปในชีวิตแต่ละวันนั้นการแก้โจทย์ของแต่ละวันการหาผลของเหตุของแต่ละวันเนี่ย เราก็มีความสุขทั้งใจและกาย สุขทั้งภายนอกและสุขทั้งภายใน แต่ว่ามันสุขภายในมันสุขจริงๆนะครับ สุขเพราะสงบสุขเพราะปล่อยวางสุขเพราะ เข้าใจได้ ไม่ผูกมัดรัดเอาไว้หรือว่าเป็น อะไรที่มันค้างคา ใจให้มันเกิดความมัวหมองในเศร้าหมองนะ ทั้งความตั้งใจที่ควรมีตั้งใจที่ควรเกิดขึ้น มันล้วนเป็นประโยชน์กับตัวท่าน ล้วนได้ประโยชน์กับตัวท่าน เป็นสำคัญ อีกทั้งโดยเฉพาะเราเป็น พระเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่ใฝ่ ในการศึกษาในการปฏิบัติในการภาวนาเนี่ย จะปล่อยให้เวลาวันมันเนิ่นนานไปหรือว่าปล่อยให้มันล่วงเลยไปเฉยๆ คุณค่าของเวลากับคุณค่าของลมหายใจและอายุของท่านนี้ รักษาไว้เลยครับ รักษาแล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์ มันก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย มันก็จะเกิดขึ้นง่าย ความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ท่านจะภาวนามากภาวนาน้อยขาดขาดเกินเกินนี่แต่วันหนึ่งเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานมาเลย5 นาทีก็ดี10 นาทีก็ดีที่เราจะ พุ่งเป้าให้มันจริงจังแท้อย่างหนักแน่นเนี่ย ครับ วันนี้อาจจะ เหมือนไม่เห็นผลแต่เมื่อเราทำเสมอทำทุกวัน ผลของมันต้องมีให้ท่านเห็น ไม่เดี๋ยวนั้นก็ วันถัดไปอย่างแน่นอน ใจมนุษย์เราใจคนเราเนี่ยโดยเฉพาะความเป็นพระของเราเนี่ยมันต้องฟอกล้างซักทุกวัน ชำระมันทุกวัน ใจมันก็เหมือนฟองน้ำความคิดมันก็เหมือนฟองน้ำมันดูดซับ หากขาดสติเนี่ยมันดูดซับทุกเรื่องเลยครับ ทั้งดีและเลวทั้งมืดและสว่างทั้งขาวและดำมันดูดซับหมดครับ แต่สติเราเนี่ยตัวเป็นตัวกรองตัวกันตัวแยก ว่าอันนี้คือใช่อันนี้คือไม่ใช่ นั้นอย่าให้มันซึมซับในสิ่งที่มัน ทำให้เกิดตะกอนที่มันทำให้เกิดวิบากแก่ตนเอง ท่านก็จะแก้ง่ายแล้วถึงวันหนึ่งเนี่ย การใช้ชีวิตมันก็จะสามารถไปได้ดีแล้วก็ไปได้ตลอด ไม่ต้องคอยมาแก้ไขอโหสิสารพัด นะครับ การอโหสิก็เพื่อไม่ให้มีอะไรค้างคาค้างใจต่อกัน เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงที่แท้จริง พอเห็นอะไรมันก็เกิดเขาเรียก ใจมันก็จะเย็นใจเย็นกาย พอใจเรามันมีตัวรู้มีตัวสติที่มันคอยกำกับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นอัตโนมัติครับท่านไม่ได้จำเป็นต้องบังคับหรือว่าท่านจะต้องไปคอยที่บอกคำว่ามีสติคือมันต้องตั้งสติไม่ต้องเพราะถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยมันคืออัตโนมัติเลยเหมือนที่เคยยกตัวอย่างครับ ท่านเดินกลับกุฏิไปหรือว่าเดินกลับบ้านไปเนี่ย มันไม่ต้องนึกเส้นทางเลยมันเดินไปได้โดยอัตโนมัติเลย ไปถึงก็เปิดครับกุญแจแทงกุญแจเอาลูกกุญแจใส่แม่กุญแจแล้วก็บิดมันก็เข้าไปได้การมีสติเมื่อเรามีความภาวนาอย่าง ต่อเนื่องเป็นกิจจลักษณะและมีความตั้งมั่นตั้งใจจริงเนี่ย จิตสำนึกมันก็จะเกิดแบบนั้น พอมีอะไรกระทบปั๊บไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูก มันรับรู้ว่าเนี่ยสติมันมาทันทีเลยมันเป็นโดยอัตโนมัติครับแยกแยะทันทีว่าดีชั่ว สูงต่ำดำขาวปฏิเสธหรือตอบรับ ไม่ปฏิเสธไม่ตอบรับจะป้องกันยังไงจะแก้ไขยังไง ตามภูมิปัญญาวุฒิภาวะประสบการณ์ของตนเอง มันก็จะสามารถตอบได้สามารถแก้ไขได้สามารถป้องกันได้ สามารถวางได้สามารถลดได้และละได้อีกทั้งเลิกได้โดยในที่สุด นั้นเมื่อเรามีความเพียรมีความตั้งใจ ที่จะประพฤติที่จะปฏิบัติ ฝึกให้มันเกิดจากหัวใจของตนเองฝึกให้มันเกิดจากตัวรู้ของตนเอง ฝึกให้มันเกิดจากสมาธิของตนเองฝึกให้มันเกิดจากความรับผิดชอบของตนเอง ให้มีสามัญสำนึกของตนเองที่จะ เดินในเส้นทางที่ดี เพื่อให้ชีวิตมันเจอสิ่งที่ดีให้มันมีจิตวิญญาณที่ดี มันก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับสามารถใช้งานได้จริง นะครับฝากไว้ให้พิจารณาฝากให้ ทบทวนในแต่ละวันทุกวันทุกวันเหมือนที่ผมบอกก่อนหลับก่อนนอนเนี่ยก่อนจำวัดเนี่ย เราก็ย้อนมองไปในแต่ละวันในวันนี้ว่าเราทำอะไรมาบ้างถูกต้องผิดพลาดขาวดำยังไง แล้วก็ตั้งจิตไว้ตั้ง อธิษฐานพรุ่งนี้เราจะแก้ไขยังไงวันนี้มันผิดมันพลาดมันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเริ่มต้นพรุ่งนี้ใหม่ ทำแบบนี้ทุกวันครับ มันก็เหมือนเป็นการทบทวนการ ป้องกันความผิดพลาดเพราะมันทำบ่อยๆบ่อยๆมันเกิดเป็นจริตเกิดเป็นนิสัย พอมันจะทำอะไรมันก็จะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น เป็นขั้นตอนนะครับ แล้ววันนี้ก็พอประมาณกับเวลาในการเจริญภาวนาและทำวัดเย็น ทำความรู้สึกกลับมาให้เป็นปกติปัจจุบันนะครับหายใจเข้าลึก อาราธนาองค์พระขึ้นไว้เหนือกระหม่อมจอมปราสาทตั้งจิตอธิษฐานกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อดีตสมภารเจ้าวาดวัดพุทธไทยสวรรค์ทุกรูปบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งการเจริญสติภาวนาธรรมเย็นถวายเป็นพุทธธรรมสังฆบูชานี้ จงบังเกิดเป็นภารวะปัจจัยอุทิศไปแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับหรือยังมีชีวิตอยู่ และข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีพระสยามเทวาธิราช บูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ จงดลบันดาลประทานพร กำจัดสิ้น ทุกอุปสรรคหมู่มารโลคาพยาธิภัยทั้งปวงอันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น จงมาลายคายหายสาบสูญไป ประทานพรดลบันดาลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขมั่งคั่งทั่วแผ่นดิน โดยทุกที่ทุกทางเทิน และขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตารู้แจ้งเห็นธรรมตักเข้าสู่พระนิพพานพระพุทธังอนันตังพระธัมมังจักรวารังพระสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ